เตรียมกันอยู่ ไปโซ่ด้วย มาเขี่ย ใส่ตำบักหุ่ง โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเก็บบักหุ่งครับ นี่ก็จะมี ผักอีตู่ไทยเหรอผักอีตู่ไทยครับ ผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ไทยเป็นตาไปใส่ผัดเผ็ดเนี่ยแซ่บเลย
ดูไทยหรืออีตูบ้าน
ผักอีตู่ไทย
ผัด เอาลูกไหน นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
เอาลูกนี่
มีหยังกะปลูก
ลูกใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ซับใหญ่กว่าหน้าอีกนึกว่าหน้าใหญ่แล้วใหญ่กว่าหน้า ไหนอ่ะ เฮิมไปนี่ มันมีลูกข้างบนอ่ะอยู่สูง
ไหนฝั่งนี้เหรอ
อ่าฮะ อ่ะลูกนี้ก็ได้มั้ง คือยังบ่แก่อันนี้เอาซ้ำเอานำกันนี่แหละสองลูกนี่แหละ สองลูกนี้ก็พอละ ลูกบนเหรอ โอเค ไป
ของอยู่บ้าน บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปตลาด บ่ต้องเสียเงินจักบาทก็อิ่ม
<chuckles>
เอาพี่น้องคิดว่า บักฮุ่งสองหน่วยนี่ ถ้าว่า ถ้าตลาดอยู่นั่นหม้องเราเฮ็ดงานขายนี่ อยู่จังหวัดที่เราไปเฮ็ดงานขายนี่ เพิ่นสิคิด
หน่วยละจักบาท
หน่วยละจักบาท
นี่
ให้ผู้ชมลองทายเบิ่งเด้อค่ะ
สองหน่วยเต็มตา
สองหน่วยเต็มตา อันนี้แม่เพิ่นก็ปลูกไว้แล้วจ้ะ มีต้นบักนาว บักพริก แต่ส่วนมากก็สิเป็นผักสวนครัว
บักนาว
มี อั่น ปลูกไว้กิน
นาว
ปลูกไว้ขายตามอัตภาพ มีหลายก็ขาย มีน้อยก็เก็บไว้กินเนาะค่ะ
นี่ก็บักพริก บักพริกป้อมปลูกใหม่
พวมเป็นหมาก
บักพริก
แต่บ่ทันได้แก่
พริกป้อมปลูกใหม่
มีมะระขี้นก
นะอันนี้มันอะไร
มะระขี้นก
<coughs> นายขี้นก ทางพี่มีหยังเนี่ย เบิ่ง
มีบักเขือ
ทางนี้ก็มีกล้วยมี ตะไคร้บักเขือ
ส่วนมาก ก็คือว่าล่ะจ้ะ
ไคร้บักเขือ
ปลูกไว้อยู่ไว้กิน
อันนี้ก็กำลังทดลองครับทดลองปลูก มีต้นลำไยน้องเอามาลงหลายต้นอยู่ ต้นลำไยทดลองกำลังทดลองอยู่ จะได้กินบ่ <coughs> บักเขือบักนาว
ทางนี้ ทางนี้ก็สิเป็นอันนั้นสวนบักแตงโม
ฟังทางพี่นะ ฟังทางนี้กำลังลงนะครับลงบักแตงโม ยังเล็กอยู่ โอเคมาทางนี้ต่อ
มีบวบ
อันนี้ก็เป็นบักบวบเนาะบักบวบ บวบเนี่ยบักนาวบักเขียอยู่นำกันผสมกันอยู่ นาวก็นี่ครับลูกมัน ลูกนาวเนาะ นาว
มีบักลิ้นฟ้า
บักลิ้นฟ้านี่ก็มีเด้อบักลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้าต้นยังพอได้สูงก็พอได้กินนะครับ ลิ้นฟ้า นี่ก็เป็นกล้วย อันนี้ก็บักเขีย บักเขียยังทันได้ พอได้เก็บกินอาจจะเก็บไปหลายรอบแล้วล่ะ
รุ่นใส่ตำบักหุ่งแซ่บ
ลูกเล็กๆ
พ่อ อันบักเขือเคียมีอีกบ่พ่อทางไหนอีก หรือมีแต่ภูมิ
เชื่อ เอาล้วนปลูกไว้ผู้อยู่ยางไปทางป่า
ทางใดพุ่นเด้
ป่าที่ไปทางไหนเห็น
นี่ก็มีข่านะครับ ข่า
อันที่ส่วนต้นนั้นผักชี
ข่าแล้วก็ อันนี้ก็เป็น แม่นหยังก่อนนี่ ผักขา
ชะอม
ผักขาหรือชะอมนะครับ ปลูกหลายอย่าง
พริกกะเหรี่ยง
มานี่บัก เบิ่งอัน บักหุ่งครับ บักหุ่ง บักหุ่งแคะ
ต้นน้อยๆก็มีหน่วย
เออ ต้นส่ำนี้ก็มีหมากหมดแล้วครับ นี่บักพริก บักพริกก็มีหน่วยกัน ต้นนี้ไหมครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งต้นนี้
พันธุ์อิหยังเนี่ย อันนี้บ่รู้
โอ้ อันนี้หน่วยใหญ่ อันนี้เป็นหน่วยปอมๆเนาะ หน่วยปอมๆอวบๆ ปอมๆอวบๆเนาะ ลูกใหญ่ โอเค พริก อันนี้กินกับส้มแซ่บครับ บักพริกซุมนี่ กินกับส้ม
กินกับส้มกับแหนม
ส้มกับแหนม นี่
นี่น่าจะเก็บได้เลยไหม
ได้
มันสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย มันแก่แล้วใช่ไหม
เด้
แต่ทำไมมันไม่เป็นสีแดงสีส้มอ่ะ
มันทันได้ขึ้นสี นี่ต้นนี้มา ต้นข้างในอ่ะ
ใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่มันกำลังจะแก่แล้วกำลังจะเปลี่ยน
ใส่หมกหน่อไม้เนี่ยก็แซ่บ
ลูกโดด
หมกหน่อไม้ หน่อไม้ พามาเบิ่งฝั่งนี้ครับ อันนี้คะน้าเหรอ
คะน้ากวางตุ้ง
ฝั่งนี้เป็นคะน้าบ่ คะน้ากับกวางตุ้งนะครับ ผสมกันอยู่ มื้อใด แม่เพิ่นมานาครับ เพิ่นก็มาปลูกแจมๆกันไว้ ผักสวนครัวนะ ฝั่งนี้ก็มีอีก ข้างใน พามาเบิ่งครับ มันเป็นพริก พริกคะน้าฝั่งนี้ อึ๊บ นะ นี่เป็นคะน้า นี่แมงมาลอย แมงมาลอยกิน
เอาผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ นี่บักเขือ พี่ครับ นี่ฝั่งนี้เป็นบักเขือนะครับ โอ้กำลังแดงเลย โอ้ใส่เกลือใส่ตำบักหุ่งแซ่บ
ดอกผักชีลาวคืองามแท้
นี่ผักซี่ ผักซี่ยังต้นใหญ่ๆ อันนี้น่าจะเอา หมาก อันนี้เพิ่มเป็นหมากนะครับ ไปหว่านไปกาใหม่ ผักซี่ ทางนี้ก็เป็นบักเขือ เกี่ยมกันอยู่ครับ แจมกันอยู่ ไปโซ่ด้วย มะเขือ ใส่ตำบักหุ่ง โอเค นะครับสำหรับ พื้นที่ทางนี้ก็ เป็นสานะครับที่เอาน้ำไปรดผักกะ ข้างๆก็ บ่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างไว้นะครับก็ปลูกตะไคร้ไว้ มีตะไคร้นะครับเป็นบางส่วน ตะไคร้กล้วยแล้วก็ บักฮุ่งนะครับ อยู่แจมๆกันนะฝั่งนั้นก็ฮุ่งก็เต็ม ส่วนทางเข้านะครับทางเข้าก็ ปลูกเป็นกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยไว้ นี่เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงข้างล่างก็จะเป็น ตะไคร้ ปลูกตะไคร้ก็มี ข้างๆทางนี้ก็จะมี มะเขียบหรือว่าน้อยนานะครับ น้อยนาแล้วก็บักมี่นะครับ มีขนุน ฝั่งนั้นก็จะมีกล้วยมี บักฮุ่งนะครับ อันนี้ก็กำลังลงข้าวโพดนะครับ แปลงข้าวโพดบักพริก ทางนี้ เพิ่งลงนะครับยังบ่ทันได้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นผักบัวครับ ผักบัว กำลัง ใหญ่ บัวนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ไก่ เลี้ยงไก่ ก็บ่หลายตัวปานใดดอกครับ ไก่ นี่ก็จะเป็น สระน้ำ ครับ การมานามื้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วง หน้าหนาว หน้าหนาวเป็นหน้าแล้งเนาะครับ ช่วงนี้ก็อิหยังก็ทันได้เขียว ก็กำลังลงปลูก เดี๋ยวช่วงหน้าฝนหรืออันไหนสิมีโอกาสใหม่ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับ มื้อนี้ก็สุดท้ายก็อย่าลืมเนาะครับ ฝาก
กดไลก์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง KimberryKIM นะจ๊ะ
ครับ แล้วมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ